แม่ก็เลยบอกว่าคือมันเหมือนกับจำนนด้วยหลักฐานถูกไหมฮะเมื่อผลตรวจร่างกายบาดแผลออกมาว่ามันไม่สามารถจะหยิบปืนแล้วยิงเข้าอย่างนี้ได้
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่
สามีก็เลยเหมือนกับต้องยอมรับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนยิง
ใช่
ถูกไหมฮะ
ใช่
แต่ที่สำคัญคือสามีเนี่ยรับสารภาพ 26 กุมภาพันธ์แต่ 1 มกราเกิดเรื่อง
ค่ะ
ทางนี้ก็เลยคาใจว่าหลักฐานต่างๆมันก็น่าจะหายถูกไหม
หาย น่าจะหายหมดแล้ว
แม่ก็สงสัยว่าหายหมดแล้ว
ใช่
เพราะวันที่สามีเขารับสารภาพเขาร้องไห้เลยนะแม่แล้วเขาบอกว่า กันแล้วปืนลั่น
ค่ะ
ทำไมไม่เชื่ออีกแม่
ทะเลาะ ที่น้องปาจะนั่งทะเลาะเพราะฉะนั้นน้องปายังไงก็ต้องยืนทะเลาะ นั่งที่ว่ามิวเขารับสารภาพว่านั่งทะเลาะกันแล้วปามากระตบปืน
เออ เออ เออมันแย่งกันถูกไหม
แล้วก็ปืนก็เลยลั่น
แม่ก็ไม่เชื่ออีก
ไม่เชื่อ
คดีนี้เนี่ยมันน่าสงสัยตรงที่ว่ากว่าคำตอบล็อตแรกจะออกมาก็ยื้อกันพอสมควรถูกไหม
ใช่
และที่สำคัญก็คือว่าคดีที่น้องปอปาเน็ตไอดอลต้องจบชีวิตเนี่ยเห็นบอกว่าคนที่เจอคนแรกคือเจอศพ
ค่ะ
คือ
แม่สามี
แม่สามี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ผมถามตรงๆเลยนะเพราะเพื่อนน่าจะซี้กับปลาที่สุดถูกไหม
ใช่
เอาตรงๆถามเพื่อนก่อนระหว่างปลากับแม่สามีแต่ผมยังไม่ได้โทษแม่สามีนะฮะปลากับแม่สามีเนี่ยมันมีอะไรระหองระแหงไว้ที่เวลาปลาเล่าให้ฟังมีไหม
เขาก็จะไม่ค่อยถูกกันตั้งแต่ทีแรก
อ๋อไม่ถูกกัน
แม่ แม่สามีจะไม่ค่อยชอบปาเท่าไหร่ค่ะ
อืม
เพราะว่าปาเคย มีครอบครัวมาก่อนแล้ว
เออ
ค่ะแล้วเหมือนกับคิดว่าไปจับลูกชายเขาหรือเปล่าอะไรแบบ
อ๋ออันนี้มันก็เป็นเรื่องที่เราพอจะได้ยินมาถูกไหม
ค่ะ
ก็เลยคิดว่า แม่สามีเนี่ยไม่ถูกกับปลามาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
แต่ประเด็นก็คือเอาล่ะพอสามีเขารับสารภาพนะแม่เราได้กลับไปถามเขาอีกไหมว่า แล้ววันนั้นเนี่ยใครอยู่ที่บ้านกันแน่ ถามไหมแม่
ถาม
เขาว่าไงบ้าง
เขาบอกว่าเขาอายุ แม่เขายังไม่มาแม่เขาอยู่อีกหลังหนึ่ง
อ๋อเหรอฮะ
ค่ะ
แม่ไม่อยู่บ้าน
แม่เขาอยู่อีกหลังหนึ่งหลังตรงกันข้ามอ่ะ
อ่า
แล้วมิวอะมาแล้วก็นั่งเล่นเมคนั่งเล่นเมคแล้วได้คุยกับปาแล้วก็มีปากเสียงกันเล็กน้อย
อืม อืมเรื่องอะไรปากเสียงเรื่องอะไรแม่
แล้วมิว ไม่บอก
อ๋อก็ไม่บอกอีกเหรอฮะอ่าอ่า
คือปากเสียงกันเล็กน้อยก็คือแล้วก็ปืนวางไว้ตรงที่เก็บของน้องเมค
อืม อืม
ขึ้นลำไว้
อืม
ไม่ได้ safe ไม่ได้ลดนกคือ
เออมันก็เลยเวลาทะเลาะกันก็อ้างว่าลั่นถูกไหม
พร้อมยิง ใช่ใช่อ้างว่าลั่น
แต่ว่าคนเจอศพ ก็คือแม่สามี
ใช่
อันนี้เรารู้ได้ไงฮะว่าเป็นแม่สามีมาเจอศพคนแรก
ก็วันแรกที่เขาให้ปากคำอ่ะเขาบอกว่าเขามาเจอศพคนแรก
อ่า อ๋อเพราะทวนอย่างนี้คุณผู้ชมฮะสามีของปลาเนี่ยครั้งแรกเนี่ยไม่รับสารภาพ
อ่า ไม่รับสารภาพ
แล้วก็สามีของปลาก็อ้างว่าวันที่เกิดเรื่องเนี่ยเขาไม่อยู่บ้าน
ใช่
แต่แม่สามีอยู่บ้าน
ใช่
จนกระทั่ง 26 กุมภาถึงมารับเองว่าผมเนี่ยอยู่กับ